ผมคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อ
อะฮะ
ปรากฏมีคนเนี่ยเมื่อวานนี้ภาพที่ถูกแชร์เป็นอย่างมากในโลกโซเชียลก็คือภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
า
ครับ
ค่ะ
อ้อ
ไปที่อยุธยา
ค่ะ
นะครับไปช่วยกันแบบว่าน้ำท่วม
ครับ
ปรากฏว่าก็มีอยู่ภาพหนึ่งก็เป็นคุณธรรมนัสเนี่ยกำลังลากเรือ
อืม
ลาก
อา
อ้อ
เรือเข้าหมู่บ้าน
เนี่ยภาพเนี้ย
นี่ครับภาพนี้
แล้วก็บอกว่านี่อย่าไปบอกนะว่าผมเป็นใคร
ภาพเนี้ย
อ้อ
ซึ่งเรียกว่าเป็นภาพในโซเชียลที่มีการแชร์กันมากๆเลยว่าทำไมอยู่ดีๆคณะไปช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
นะครับแต่ทำไมบอกอย่าบอกนะว่าผมเป็นใคร
อือฮึ
เออ
ซึ่งเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณธรรมนัสเนี่ยก็มีข้อความบอกว่าเขาและทีมงานได้นำสิ่งของไปมอบให้กับชุมชนริมแม่น้ำที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งต้องยอมรับอยุธยาตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนพอสมควร
ใช
ใช่
่
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็แนะนำตัวกับชาวบ้านว่าผมจะเป็นจิตอาสาแล้วก็กำชับทีมงานนะห้ามบอกกับชาวบ้านว่าเขาเป็นใคร
นี่ครับ
อ้อ
เพราะคุณธรรมนัสเนี่ยต้องการแค่นำสิ่งของเนี่ยมาช่วยเหลือแล้วคุณธรรมนัสก็บอกเขาอยากจะไปรับฟังปัญหาของชาวบ้านที่แท้จริงเท่านั้นเอง
แฝงตัวไป
ถูกจุดประสงค์ของผมเนี่ยคือไม่ต้องการเอาผู้เออคำพูดเอาใจแล้วก็ต้องการรับรู้ความรู้สึกจริงๆของชาวบ้าน
ครับ ครับ
อันนี้คือคุณธรรมนัสบอกอย่างนั้น
อ้อ
ครับ
ในอันแรกนะฮะแต่มันดันโป๊ะฮะมันดันโป๊ะอ่ะเดี๋ยวคุณมีคลิปไหมครับอ่ะเราไปดูคลิปกัน
ค่ะ
อา ไปดูคลิปกัน
ยายเคยเห็นหน้าไหมเคยเห็นไหมครับเคยเห็นในทีวีนะสิร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือมันขัดแย้งกัน
อ๋อ <chuckles> จัดให้คุณยาย
อ้อ
คือชาวเน็ตก็เลยเอ้า
เสียงั้น อา
ตอนแรกบอกไม่ให้บอกว่าเขาเป็นใครต้องการไปรับฟังความรู้สึกของประชาชนจริงๆว่าเดือดร้อนยังไงประชาชนขาดเหลืออะไรไปช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อะฮะ ครับ
ครับ
ปรากฏว่าเอ้า ยายจำได้ไหม
เออ
เออ
<chuckles>
มันก็เลยขัดแย้งกันฮะ
ครับ
ยายมองเห็นหน้าไหมมองเห็นไหมครับ
อืม
อะฮะ
จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ถอดหน้ากากออกอย่างนี้
ครับผม
เออ
เพราะบอกคุณยายเคยเห็นในทีวีใช่ไหมล่ะ
อะฮะ
อืม
เออ พระเอก พระเอก
อ่าเคยเห็นในทีวีใช่ไหม
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
อือฮึ
เออ
เนี่ยแหละครับเมื่อคลิปนี้ออกไปปุ๊บมันก็เลยกลายเป็น Talk of the Town
ค่ะ
ครับ
ไม่เห็นเหมือนที่โพสต์เลยเพราะตอนที่ท่านโพสต์ท่านโพสต์ประมาณว่าไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาคือใคร
อืม
อืม
ครับ
เออ
อืม
มันย้อนแย้ง
มันย้อนแย้ง
ย้อนแย้ง
ครับ
เพราะรูปนี้คือคุณคุณธรรมนัสลงคือไปลงพื้นที่บอกไม่ต้องการให้ใครรู้เป็นใครเพราะ
อืม อืม
ครับ
ว่าต้องการไปรับฟังปัญหาประชาชนจริงๆจังๆวันนี้คุณธรรมนัสเขาก็ออกมาชี้แจงประเด็นนี้ว่ายังไงดาด้า
ค่ะ ซึ่งเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ
เออ
บอกว่าตามที่หลายคนติดตามแล้วให้กำลังใจตัวของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าต้องขอขอบพระคุณมากๆ ทุกทุกท่านเลยนะ แต่ผมขออนุญาตชี้แจงบางประเด็นที่ท่านเข้าใจผิดกับเหตุการณ์ที่ผมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อยุธยา
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้เห็นว่าที่ผ่านมาผมรับฟังทุกคำแนะนำของพี่น้องประชาชนนะ
เออ
แล้วก็เชื่อเรื่องการแสดงความคิดเห็นโดยเสรีภาพของประชาชน
ครับ
ครับ
และก็เป็นตัวแทนของประชาชน อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ ผมก็ยินดีที่จะรับฟังพร้อมนำไปปรับปรุงเสมอมาเขาบอกแบบนี้
อ๋อ
เพจข่าวต่างๆเขาว่ายังไงคุณนุ้ยเขาบอกคุณธรรมนัสก็บอกว่า
โอ้โห คุณแม่
ยังไงคะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเนื่องจากเพจข่าวจากสื่อต่างๆนำเสนอข่าวผมโดยการนำภาพและข้อความของผมที่เดินลุยน้ำพร้อมบอกกับทีมงานว่าไม่ต้องบอกชาวบ้านว่าผมเป็นใครอยู่ในชุมชนบ้านใหญ่หมู่หกตำบลวังเวียงอำเภอเสนาจุดประสงค์ที่ผมเดินเนื่องจากพื้นที่นั้นเป็นซอยเล็กเรือเครื่องเครื่องเข้าเรือเครื่องเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะ
อ๋อ
เออ
น้ำจะซัดกระแทกบ้านเรือนของชาวบ้าน
อืม
ครับ
นะฮะเขาก็เลยเนี่ยลงไปเดินตรงนั้นเพราะชาวบ้านเขาก็ถามว่า
ใช่เพราะมันเพราะชาวเน็ตมีตั้งคำถามไง
น้ำระดับอกอ่ะทำไมไม่ขึ้นไปอยู่บนเรือจะไปเดินลุยทำไม
เออ
อุ้ย
เออ
เออ
เขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้นครับคุณแม่
เขาว่าอย่างนั้น
เออ
นะครับ
เออถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไง
เออ
เขาก็บอกอย่างนี้ฉันจะตอบให้
อะฮะ
ฮะ
อืม
คุณธรรมนัสเขาบอกว่านี่ที่เขาอะไรน้ำระดับอกไปลุยทำไม
ไปลุย
เออ
ครับ
ทำไม
เดี๋ยวทำไมไม่ขึ้น
ผม
ถ้า
เรือ
ทำไมไม่นั่งเรือ
เขานั่งเรือเขานั่งเรือปุ๊บเรือก็ปื้นปื้นมันจะไปกระทบบ้านเรือนประชาชน
อา
ใช
เดี๋ยวประชาชนเดือ่ดร้อน
ครับผม
ไปกระทบมันเพราะว่าน้ำมันสูงนี่ถูก
อืม
อา
ไหมล่ะสมมติไปนั่งเรือปุ๊บคลื่นมันจะไปกระทบบ้านเรือนประชาชน
อืม
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณธรรมนัสเขาต้องการใช้เรือเนี่ยในการบรรทุกของบริจาคให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
อ๋
น้อย
อ๋
อ
จึงคิดว่าเดินเข้าไปเงียบๆก็ดีจะดีกว่า
อ
โอ้ นี่ไอเดียดี
ฮะ
เข้าใจไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเรือเนี่ยไปใส่ของเพื่อที่ให้ไปชาวบ้านก็ดีกว่า
ถูก ครับผม
ค่ะ
นะครับเดินไปเงียบๆเนี่ยก็ดีจะได้รู้ข้อมูลจริงๆของชาวบ้านก็เลยตัดสินใจเดินลากเรือเข้าไปกับทีมงานไม่กี่คน
ครับ
นะครับไปประกอบกับคลิปที่กำลังล่องเรือแจกของให้ชาวบ้านหมู่เจ็ดหมู่แปดเนี่ยซึ่งปรากฏอ้าวแล้วไหนบอกไม่อยากให้ใครรู้แต่ไปเปิดแมสแนะนำตัวทำไม
ครับผม
เออ
คุณธรรมนัสเขาชี้แจงอย่างนี้แยกกัน
อืม
แยกกันคนละพื้นที่
อ่
อ
ครับ
า
ืม
พื้นที่แรกที่เขาไปอ่ะเขาลากเรือไป
ฮะ
อืม
เพราะตรงนั้น มันไม่คนละจุดกัน
ค่ะ
อะฮะ
เพราะว่าจุดที่เขาไปเปิดแมสให้คุณยายจำผมได้ไหมเคยเห็นในทีวีไหมนั่นน่ะ
อะฮะ
อืม
มันอยู่หมู่เจ็ดหมู่แปด
อ๋อ นี้นั่ง
เออ
ซึ่งผมมีการแนะนำตัวเองกับชาวบ้าน
เรือไป อะฮะ
ซึ่งเป็นคนละที่กันกับที่ผมเดินเข้าไปทำให้
ครับ
อืม
ประชาชนดูคลิปแล้วเนี่ยเข้าใจคุณธรรมนัสผิดเขาว่าอย่างนั้น
ฮะ
อื
อืม
นะครับว่าเป็นที่เดียวกันผมจึงขอชี้แจงทุกท่านได้ทราบถึงข้อเท็จจริงเพื่อที่จะไม่สร้างความเข้าใจเนี่ยให้สับสนแก่ทุกๆท่านฮะ
ม
ครับผมแต่ประโยคเด็ดของท่านร้อยเอกนะครับผม
ค่ะ
ธรรมนัสนะครับ คือสาระสำคัญสำหรับผมนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ประเด็นที่หลายคนเข้าใจผิดเรื่องผมแนะนำตัวหรือไม่แนะนำตัวนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนั่นคือการช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนให้ได้นะครับ มากที่สุดนะฮะเท่าที่ตัวผมนั้นเนี่ยสามารถทำได้ วอนชาวเน็ตโฟกัสการช่วยเหลือสาระสำคัญนะฮะไม่ได้อยู่ที่การแนะนำตัวนั่นเองครับ
บางคนก็บอกเนี่ยแต่ละคนก็ต้องเตรียมเลือกตั้งหรือเปล่าเพราะคุณธรรมนัสจริงๆแล้วตอนนี้คือเลขาธิการพรรคพลัง
อืม
ฮะ
ประชารัฐครับ
ถูกต้อง
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี